ก่อนอื่นกล่าวคำสวัสดีครับผม วันนี้ออกล่ามิมครับผม เจอไว้3 ลัง นะครับ เดี๋ยวจะไปตีครับ ตอนนี้เดินทางแล้วไปครับผม เดี๋ยวไปดูมิมกัน นะครับ มากัน4 คนครับ ดาราด้วยพระเจ้าตัวเล็ก นะครับผม ไปครับ เราก็มาถึงมิมแล้วครับผม อันนี้อยู่ใต้ รังหนูครับผม2 รังคู่ครับผม นี่ครับผม นู่นครับมิม นะครับ
ตาดี
ไปเดี๋ยวเราดูรังที่2ครับผม วันนี้มาดารานี่เจ้าตัวเล็กครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ดาราที่บอก <laughs> ไปเดี๋ยวดูรังที่2ครับ นี่รังที่2ครับ ใหญ่เท่ากันเลยครับผม นี่ครับผม
อ๋อ อยู่นี่แน่นอน เรื่อยตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้
เจอทั้งหมด3 รังครับผม แต่คนละที่ แต่ต้นนี้2 รังคู่ครับผม ไปครับ เดี๋ยวผมขอตีเลย มาสายแล้วครับผม
ตีเลยเหรอพี่
ลงมาแล้วครับนู่นครับ
แน่มึงเอามาให้พ่อมึงให้ครบอ่ะมา
รังสวย ไหนพี่ดูหัวน้ำดิ
ไม่เอาอ่ะ
นี่ครับสวยครับผม
มึงไม่น่าเอามาเลยวะเนี่ย
จ้ะเดี๋ยวผมตีรังที่2ครับนู่นครับ
งั้นแกส่งไปตี
ใช้เลื่อย
แล้วกัน
<laughs> ไปครับขอตีครับ
อันนี้ตัดลง
เสร็จแล้วครับผม
แม่
ค้างต้นเอาลงไม่ได้ครับติด เชือกเถาเลยต้องขึ้นไปตัดอีกที ไปครับไปดูรังครับผม หัวน้ำพอได้เลยครับผมปิดตา แต่รังสวยก็เมื่อกี้ครับ
อย่าไปได้ตรงเนี้ยบอกว่ามันเป็นไม้ใบไม้แห้ง
อันนี้ยังมีตัวอ่อน นะครับ อันนี้มีตัวอ่อนหัวน้ำใช้ได้เลยครับนี่ครับสวย ไปเดี๋ยวไปดูรังที่3ครับผม อยู่กับต้นพุทรา รังที่3ก็ดูแล้วจะยากเปล่ายังไม่รู้ แต่ดูแล้วจะอ่อนกว่านี่ครับผม ไปครับ
กันไกล
เรามาถึงรังที่3ครับผม <laughs> เมื่อเช้ามา เจอป้าเลยขอป้า มาเจอครับผม นี่ครับมิมรังนี้ก็ ผมว่าจะดูว่าอ่อนนะอ่อนพอได้เลยแต่จะเอายากหน่อยเนี่ย นู่นครับมิม นู่นดำๆครับผม นี่ครับมิม โอ้โหมือมันสั่นจังเลย นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวขอลุยเลย
แถมอยู่ใต้ ตึงตะกี้ด้วย
ทุกใส่น้ำจะดีอยู่ใต้ ต้นตะขบเนาะ รังก็พอได้ครับผมเดี๋ยวผมอ่านดูก่อนว่าผมจะขึ้นไปยังไง โอ้โหขึ้นยาก เอายากเหมือนกันครับ
กิ่งมันเล็กไง
ไปครับ ขอลุย อ๋อสรุปไม่เอาครับผม เอายากครับนู่นก็อีกหลัง เอายาก ไม่ไหว นะครับไม่มีกิ่งตายไปเลย สวยซะด้วยขึ้นลงขึ้นลงดูแล้วมัน อ่อนครับ กำลังดีเลย หัวน้ำใหญ่ด้วยครับผมแต่เสียดายครับเอาไม่ได้ครับผม ไปครับไปดูต่อครับผม มาที่ใหม่ครับผม เมื่อกี้มี2ลังนะครับผมที่เอาไม่ได้ทั้งหมด4ลังเอาไม่ได้2ลัง นะครับ น้ำดีทั้ง2ลังเลย โอ้โหเสียดายครับผมได้แค่2ลังเอง แล้วนี่มาดูที่ใหม่ครับผมจะเจอเปล่ายังไม่รู้เลย เอ้ย ดูจะได้หมด4ลัง มันขึ้นยากครับผมกิ่งมัน เล็กครับผมไม่มีตายไปเลย นะครับ ไปครับเดี๋ยวขอดู สักหน่อย อาจจะมีไหม ผมเคยเจออยู่แถวเนี้ย ไปครับ สรุปไม่เจอเลยครับผม โอ้ย หาเดินมาไกล นะครับ ไม่เจอ เจอแค่4ลังเอง แต่ก็ยังดีได้2ลังใหญ่ครับผมสวย หัวน้ำปิดตาสวยครับผม หลังเหลืองเป็นขมิ้น เดินมาไกลอยู่ครับผม จากนู้นเลยข้ามทางรถไฟมาครับผม ก็ยังไม่เจอสักลังเลยเดี๋ยวจะต้องไปหาที่ใหม่ครับผม ไปครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับเย้ดาราครับ ลาท่านผู้ชมแล้ว <laughs> ยกมือไหว้ดิ แม่ ไปครับ